ข่าวล่าสุด Baby Dogecoin ประกาศเข้าร่วมโครงการ Metaverse กับ Decentraland อย่างเป็นทางการแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับ Baby Doge วันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนวัยรุ่นคริปโตทุกคนนะครับ สบายดีพี่น้องที่รับชมอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาว ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่ารายการของเราเป็นเพียงการนำเสนอข่าวสารบนโลกคริปโต ทุกข่าวสารคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่นักเทรดคริปโตทุกท่านต้องวิเคราะห์เอากันเอง และรายการของเราเป็นชุมชนนักเทรดที่เปิดให้แลกเปลี่ยนความรู้และความคิดเห็นกันได้แบบเสรี Baby Dogecoin เริ่มก้าวสู่ Metaverse โครงการมีมคอยอื่นๆ ได้ดำเนินการตามความเหมาะสม Metaverse Store ของ Baby Dogecoin Baby Dogecoin ได้ตั้งเป้าหมายไว้ที่ Metaverse หลังจากนำเสนออวตารของ Baby Doge ที่ติดตาม Metaverse ที่น่าสนใจ ในวิดีโอพิเศษที่เผยแพร่บน Twitter อย่างเป็นทางการของโปรเจกต์เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ผู้ใช้ได้ถามว่าพวกเขาต้องการเห็นโปรเจกต์ใน Metaverse หรือไม่ก่อนที่จะเปิด Exclusive และดูเหมือนว่า Metaverse จะถูกสร้างโดย Decentraland ซึ่งถูกอ้างถึงโดย Baby Dogecoin ใน Twitter ต่อไปของพวกเขาการย้ายครั้งแรกจะเห็นการเข้าสู่ Metaverse ครั้งแรกของ Baby Dogecoin แต่อาจมีคำถามว่าพวกเขามีความสามารถในการสร้าง Metaverse ของตนเองหรือไม่ การย้ายครั้งนี้ถือเป็นทิศทางที่สำคัญสำหรับโครงการ โดยหลายๆคนมักเรียกกันว่า มีมคอย ที่เรียกที่จะทำเช่นเดียวกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว shiba inu ก็ประกาศความตั้งใจที่จะเปิดตัวชิบะ Metaverse Land แนวคิดโครงการเหล่านี้คือการใช้ประโยชน์จากการติดตามจำนวนมากที่พวกเขาได้รวบรวมไว้ และนำพวกเขาไปสู่การทำซ้ำ Metaverse ของตนเอง และทางเราเองจะคอยติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อดูว่า Baby Dogecoin จะเข้าสู่ Metaverse อย่างไร และในปัจจุบันราคาของเหรียญ Baby Doge มีราคาอยู่ที่ สามสิบสาม มีศูนย์นำหน้าอยู่ถึง แปด ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ